มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
สวัสดี วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเป็นเรื่องของปลา แล้วก็เด็กน้อย และก็ผู้ชาย พายุ 3-4 อย่างนี้มันจะเกี่ยวกันยังไง เริ่มเลยแล้วกัน ในค่ำคืนหนึ่ง มีพายุโหมกระหน่ำ พายุรุนแรงมาก หลังจากนั้น พอเช้าวันต่อมา ก็มีผู้ชายวัยกลางคน เดินเล่นไปแถวชายหาด ระหว่างที่เขาเดินเล่นไปแถวชายหาดนั้น เขาก็เห็นฝูงปลาเป็นหมื่นๆตัวที่มาเกยตื้น บางตัวก็ตายแล้ว บางตัวก็ดิ้นทุรนทุราย บางตัวก็ยังไม่ตาย แต่ระหว่างทางนั้น เขาก็คิดว่าอีกสักพักปลาตัวนี้ก็ต้องแห้งตาย เพราะน้ำจะโดนแดดเผา เขาก็เดินไปเรื่อยๆ จนเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังก้มหน้าก้มตา ขมักเขม้นเก็บปลาตัวนี้ไปใส่ในแอ่งน้ำที่อยู่ใกล้ๆ ผู้ชายคนนั้นเขาก็ยืนมอง จนอดสงสัยไม่ได้ เลยเดินไปถามเด็กน้อยว่า หนูทำอย่างนี้ทำไม หนูรู้ไหมทำอย่างเงี้ยปลามันมีตั้งหมื่นตัว ทำยังไงมันก็ไม่รอดหรอก แล้วใครจะมาใส่ใจล่ะ เด็กผู้ชายก็ตอบว่า ผมรู้ครับ แต่ก็นี่ไง ผมกำลังใส่ใจอยู่นี่ไงครับ ปลาตัวนี้ผมก็ใส่ใจ ปลาตัวนี้ผมก็ใส่ใจ เด็กผู้ชายพูดไปก็เอามือช้อนปลาอื่นๆไปใส่ในน้ำ อยากจะถามว่าได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างครับ ถ้ามีข้อคิดหรือไอเดีย ใต้เมนต์ข้างล่างได้ครับ